มาหาพี่ มาหาพี่ อ่า เออติ สบายดีป้าลุงก่อน ทูจ้าก่อน เอาเอาเอาบ่อนี่ไปให้แม่จอยไป วัดเอาบ่อนี่ไปให้แม่จอยนี่ วัด เฮ้ยสบอ <laughs> อ่ะ อ่ะ เอาบ่ ฮะ เออ เอาบ่ไปให้แม่จอยนี่ ฮะ ทุจ้าก่อน อยากได้ตัวนี้ โอ้อยากได้กระเป๋าอีก เอาบ่นี่ เอาบ่นี่ ฮะ ยังเอาบ่ตัวนี้เอาบ่นี่นี่นี่ไปให้แม่จอยนี่เอา นี่แม่จอยมักสีเขียวนี่ <laughs> ทุจ้าก่อน จ้าก่อน เมียง คือบ่จ้าสิเอานะ จ้าก่อน <laughs> ตีกระเป๋ากันแปะแปะอยากได้ ไปให้นะ ฮะ มาพี่มาพี่ อย่าไปหานะไอทิศนะ มาพี่ดุ เอาเอานี่ไปให้แม่จอยไปนี่เอา เอ้ยแม่จอยเห็นยังแม่จอยเห็นยัง นี่ เอา บ่เอาบ่นี่ เอาไปให้แม่จอยเอา มาถือเอา ถือมาสบอมาถือเอง มาถือเอง พูดมีช้างมาถือเองสิ เอาถือไปให้แม่จอยเนี่ยเอา ถือไปเองได้เอา <laughs> อีหลาถือไปให้แม่จอยกินแน่มักชิดานะถือจับนี้ถือจับนี้เบิ้งสิพวดชะบาให้นี่ พวดชะบาพวดชะบาเอา เอา เอาเอาอาสิพวดชะบาให้นี่ บ่ได้ไปน้ำได้ <laughs> ห้องไม่จอยดูห้องไม่จอยดู เอาบ่เนาะ อืม นี่ยัง นั่งนั่งใช่บ่ โอ้ ไปไปไปนั่งใช่ กินแน่มักชิดา กินแต่ผู้เดียวไร กินน้ำแน่ มานั่งนะแม่บัดนี้ วัด มาพี่ อืม นั่งลงนั่งลงนั่งลง อืม เอาไม้ใช้มักชิดานะฮะ เวลาไปเอามา เห็นยังเกือบอ้าเลยอืม <laughs> เกือบ เกือบอ้า อืมเกือบ <laughs> กินแน่มักชิดานะ กระเป๋า กระเป๋าเนี่ย เหยียดเจนนี่เลยเถอะ กระเป๋า เป๋างามบ่ งามบ่ งามบ่ งามบ่นี่งามบ่นี่ งามบ่ลูก ไปเด้อแมวเด้อ นี่แมวแมวแมว แมว แมวแมว แมวแมว แมว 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 เอ้ยกันกี่โมงเลย กันกี่โมงเลยดิ จ้ะ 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 ไปแล้วก็ ง่าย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  เอา จะไปใกล้มันบักโอนะมันไม่เฮ็ดนะ บักตูนนะ จ้ะ แมว วัด เขาไง ไปเบิ่งอ้ายบ่นะ อ้ายเล่นว่าวบ่ พัดลมเห็นสิแล่นสู่ ลมแห้งไหมแห้ง คือบ่แล่น กี่นี่มันอยู่นอกนะ วัดวัด วัดวัดวัด ที่เราออกไปถิ่มแม่ขี้ยงขี้เหงื่อนี่ จะหางว่าวมึงได้เต็มอยู่นี่นะ หาไปเอาถุงยางมาอีกเลย ยางกูไม่ เฮ็ดมึงเฮ็ดยังว่าวนะคือซื้อก็คือมีบ่
มันเหี้ย
เฮียไปใส่
คน มีคนรักของเขาอันนี้ก็รักของเขา
ไปลักอยู่ใส่
พูดแล้ว
มือมือไว้ใส่
ไม่เห็นเนาะ
ห่าน ไพ่หลัก
พูดแล้ว บ่อันจะชื่อให้เราก็เหี้ย
มีแต่คนรักดอกของมึงนะ
เราก็เลยเห็นได้
เอาไปไว้เด้อผ้ากูเด้ออย่าไปพันทุทีบเด้อ กูเห็นมึงเห็ดว่าวนี่
โอ้ย ถ้าเจ้าบ่มีแห้งด่าเขาบ่มีแห้งบ่
กูด่ามึงไม่ใช่
คนไหนบอกมาเลยเนี่ย
กูด่าบ่จ้ะ
อืม
บอกมึงได้ยินกูด่าบ่
นี่บ่มีแห้งเบ้าแต่บ่มีแห้ง
เออกูถามว่าว่าวมึงไปใส่ตัวชื่อ มึงคือมันเห็ดแท้
คนดักของเขา
อันนี้บ่เรียกว่าด่านะ
อืม
เออ
บ่มีแห้งแต่บ่ได้ด่า
ประวัติเฮา อืม เอาเอานี่ไปให้แม่จอยไป วัด วัดเอ้ย ไปลูก ไปวะ ไปไปไป ไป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  ถุงยางยังอยู่ที่กระโตนอยู่ในแจนั่นน่ะ เอาเอามันไม่เอามันจะหนีบโอ้
เออมันหนักของตัวด้วย
งับเด้อประตูนั่นมานั่นสิเขา
เออ
ตัวคือบ่กินข้าว อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ประตูสิหนี เฮ้ย บุญนี่วัดวัดมานุ่มยานมาแล้ววัด วัดมานุ่มยานมาแล้ววัด เออมานุ่มยานนั่นน่ะ ป้าป้าไปนั่งปะ ไปนั่งปะ
เฮ้ยเบิ่ง ข้าวนั่งกินข้าวนะ มาไหม มาไหม
นั่นนั่นนั่นจะจับหางมาลูกบอง <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ อย่าได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเช็ดมึงเช็ดมึงโอ้มึง เอา มาเด้อแขกจับเด้อ อุ้ยแขกสิจับเด้อเอ้าเอ้า เอ้าแขกสิจับเอ้า จับไปขายอะไร มาไปไป อุ้ยอุ้ยยัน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  มันไม่มันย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 ัน ยัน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  ญาติอยู่บ่ญาติอยู่บ่ เออโอ้ โอ้โอ้โอ้ เกือบงาม เกือบงาม ไปไปกินข้าวแล้วแม่จอยไป ไป มาทิมทิมมา มาให้อามา ให้อามาทิมมา ทิมมา มาทิมมานะมันเปื้อนนะมา ทิมลูก ทิม เออทิมไปไปเลือกทิมอยู่ในเชฟ เพื่อนเอ้ยขี้เกียจ <laughs> มาชนเพื่อนเชฟ อย่าเห็นมันลูกอย่าเห็นมัน มาเดิมมาลุงยานกัดเด้อ เบิ้ง อาสิตีคน ตีบ่ อุ้ยไปเด้อย่านเด้อย่านเด้อแขกจับเด้อเอาจับไปเลยเอา จับไปเลยจับไปเลยคนน้อยๆนี่ เอาเอามาเร็วมาเร็ว มาเร็วพุ่นพุ่นพุ่น มาเร็วมาเร็ว มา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  บริยานเนาะ ฮะ โอ้ยหมีหน่อยเอ้ย <laughs> อาเจ้า
เออมาอมมาอมลูกมาอมกินนะนี่แม่กินข้าวต้มนี่แม่ต้มข้าวให้ไง
ไปกินข้าวไปกินข้าวไป
เอาไหม เอาไหม
ย่าง ย่างย่าง
สบายดีกินข้าวแล้วป้าลุง
ย่างจะย่างจะ
กินบ้าง
โอ้เจียวประกอบแล้ว
เอ้ยไอ้ทองตำ
แล้วกินลูกตากิน
โอ้ยยังห่อนใช่ไหมล่ะ เออเออมันเด่นกันไหม
เอาเสือ
เชื่อยัง
เสือเอ้ยปานี่ผักมาให้
เออขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
เบิ่งดูฮะ
อ้าสีเขียวแท้
มักอยู่บ่แล้วว่าสีเขียวป้าจอยเราอ่ะ
เออ สีเขียวแป๊บเลยเนาะ
อืม
สีสวยมากเลย
เขียวเขียวงาม มันเขียว
เขียวเอียงว่าเป็นห้องเขียวขี้มาก
อันนี้ก็เสือปลาปลาปานี่นี่ก็ เสือปลาปานี่
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณขอบคุณเรื่อยหลายๆเด้อเนาะ
เสือเอปานี่
ทางไปไกลก็ให้ปลอดภัยเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆมาเยี่ยมมายาม นี่คือจ้านั่นลูกค่ะ
อืมทูอ่ะบอกโอ้ทูให้ป้าปานี่ให้ป้าปานี่ถือถือเลขเด้อหน่อยไว้
จะได้ใช่เลย
อืมจะได้ใช้เดิมไป
ได้ไปเที่ยวเหรอ
อืมจะได้รถอัน ไปเที่ยวประเทศไทยได้ ให้ป้าปานี่ถืออัน
อาทิตย์ห้องจะบอก
ทูก่อนทูทู
มันกินไม่ลูกข่าวไง
ทูให้ทูให้ป้าปานี่ถือหวยดู <laughs> ทูอ่ะทูนะ ขอให้ป้าปานี่ถือหวย รางวัลใหญ่ๆเด้อว่าสาธุ พอแล้ว
แม่เป้าอ่ะ นอนหากระตุ้น
เห็ดยังเดอะนะ โอ้แก้วงามแท้สีชมมังตองอยู่นี่ แก้วไม่ช้อนหนึ่งอันนี้
แต่ไม่ซ่อนได้มาสื่อ
อืม
แต่กายนี่หรอก
ว่าว่า เอ้า กินบ่เขานะ ฮะ
หมกไรวยุทธ
กินบ่เขานั่น ว่าเลย
อืม
เอ้ยกระตาเราอัดเสียงมาบอกส่งมาเลยเด้อเรา
คักได้ส่งมา
อืม มาเด้อ
ไปเบิ่งเมื่อไหร่ปะ มันออกแล้ว
บ่ เมื่อกี้นี่ข่อยข่อยเอากระเป๋าใบนี้ให้มันบ่เอา มันจะเอาใบนี้มันบ่
ใครใครนะ
นี่ มันไปท่วงข่อย ท่วงกระเป๋าข่อยข่อยก็เลยยื่นตัวนี้ให้มันบอนว่าจะเอาตัวนี้ตัวนี้มันว่า <laughs> พากันหัว
ขอแม่ไม่จอยป่ะ
หัว
ขอแม่ไม่จอยป่ะ
บ่มันว่า มีหยังลูกฮันเด ฮันเด เอาตัวนี้ตัวนี้อันว่า <laughs> อีหลายเอาตัวใดลูกเอาตัวใด เอาตัวใด เอาตัวใดลูก
เอาวะ ป้าเสียของแม่
เอาตัวใด
เอาวะ ไปเลยแม่กินข้าวแม่เที่ยวป้าไอ้นี่
นั่นแม่ไปเที่ยวป่านั่น
ดูใครอยากไปป้าอาปาก
น่านเพื่อน
ข้าวนะวะ
ฉันกินเลย
ปิ้งชิ้นหมูแกงกรอบ หนึ่งนกแค่
อืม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 ตีก้นคนนี่ ฮะ ป้าปะนี่กลับเวียงแล้วมื้อนี่ฮะอีหลาฮ้อนบ่
กับปะแล้ว
หลานข่อยเปียก
เที่ยวกับผู้ดีกินหอดอ่ะ
อืม
มาเห็นนะก็คิดฮอดนะ
ว่าลิงหน่อย
ป้า
ป้าปะนี่เมื่อปะแล้ว ว่า เห็นอะไรเสียเพลงนะเสียเสียไปเสียอาหารเห็นอะไรเสียอาหารนะบ่บ่จับเสียอาหารนะได้
ปวดลงซะ
ตบมือเขาอ่ะ
ปวดลงซะ
ตบมือเขาอ่ะ ฟ้อนเด้อฟ้อนเด้อเห็นได้เสียอาหารนะ แมว แมว แมว
เอาลูกอ่ะมาไว้มาไว้มากินนี่ไว้
ไปแม่ไปกินนะแม่จ้อยไปป้าแล้วฮะ <laughs> จะมาแม่เฮายัง
ไปเที่ยวป้านี่ไปเที่ยวป้านี่
อ่าแม่จอยจะไปเที่ยวปะอ้ามว้า อร่อยอร่อย ใช่อาปะอาปะบัดยังบัดยัง
ว่านี่เลยพาให้ต้ม
อ่าอาจ้อยจ้อยจ้อยมาเลยจ้อยอ่า
อ่า
อ้าม no โอเก่งเก่งตบมือตบมือ
อ้าม ฝีมือแม่จอยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยว่ะว่าไหมว่าไหม
อ่า อ่ะตบมือตบมือ
เยี่ยมเยี่ยมให้แม่จอยเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ อร่อยอ่า เบิดยังโอ้ เบิดแล้วไปเอาอีกไว้เอาน้ำไปใจเอาน้ำไปใจไม่ใจสิกินเลยฮะ
มามา
วัดว่าพวกนี้ไม่ใจสิกินเลยลูกอ้าวมาแล้ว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 
อ่ามาแล้ว
อ้า ว เออให้กินให้กินไม่ไม่ใจกินนะ โอ้ย
ต้มข้าวให้เพิ่น
อ่ะกินกินก็อ่ะกินก็อ่ะกินก็ อ่าอ่า
ต้มใส่หมูใส่ กินแต่กับไข่บ่ไหวว่ะ
อ่า เร็วๆอ่ะอ่ะสิกินอ่ะสิกินอ่ะสิกินอ้าวโอ้เก่ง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 
หิวข้าวที่เพิ่นตื่นนอนหากระตื่นแล้ว
โอ้ เก่งเก่งอ่าอ่าปากเลยอ่าปากเลยบัดยังบัดยังบัดยัง อ้าว โอ้ หมดแล้วเอาไปเอาอีกไปอีก เออเออแม่งแม่ง
เอามาเอาลูกมา
อ่าบ้าบุอ่ากินก็อ่าอ่า
เอามามามาอ่ะ ป้อนอาท้องให้ป้อนอาท้องให้
อ่า อ่ากินแล้วอ่ากินแล้วอ่า อ่ากินกัน อ้าวเก่ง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 ตบมือกันตบมือกันตบมือเห็นได้ลูก
เพิ่นเฮ็ดทางนะเฮ้ยกันเราไม่ได้ไป
บอก
เขาตู้มากินน้ำเย็นเนาะไม่ตู้โทรมา
อ้าว
เฮ้ยสิเก็บเงินเดือนหนึ่งหาแสนอยู่นะ
อ้าว ใช่ใช่ใช่เอาอีกเอาอีกเอาอีกบัดเลย
ไปตั้งแต่กับอาทองแต่ปีละกี้
อากินก็ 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 อ่ะอ่ะอากินแล้วนี่ วัดวัด
เอามา
อ่ะอ้ำเด้ออ้ำเด้อ อ้ำ
อ้า มอ้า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 ม
อ้ามเอาเอาเอา
อาปะลูกอาปะอาปะ
อ้ามโอ้เก่ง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  โอ้สิงโตตัวนี้คือเก่งแท้วะ สิงโตน้อยนี่คือเก่งแท้วะ ฮะ
เยี่ยมกรอบ
ป้าป้า
มาไผ่ได้ตามมันเป็นล้นถ้วยนะ
ป้าปาม
อัน เอามากินเหรอวะ
อ้าม
อ่ะ กินแต่แม่มนายกินข้าวแน่
อืม
เก่งมากเลยเก่ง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 ตบมือให้กันตบมือ
อาปาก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 ใช้เบิดเลย อ่า เบิดแล้ว เออโอ้โอ้ เก่ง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 โอ้เก่ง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 
มื้อนั้นก็กินข้าวต้มมาสิแล้วมื้อนะ มื้อไปกินข้าวนะเพิ่นไว้บ่ยะ กันป้อนบ่กระไรน่ะ
อ้าเก่ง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 
กินน้ำบ่ลูก
โอ้เก่งเก่งเออโตโต ไอ้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เอาแม่ให้กินน้ำมา
บ่บ่บ่จับนี่
นี่กินน้ำ
ใส่อาปากอาปากอาปากดูอาปากดูบัดยังบัดยัง อ้า ช่างเดี๋ยวชุดเพิ่นนะมันเกิดแน่
บ่คืนก็ดึงขึ้นนะ
เฮ้ ย
นางงามเพิ่น
อ้าวใช้อาปากดูบัดยังบัดนี้ บัด ใช้มาให้อากินแน่มาให้อากินแน่
เอาให้อากินน้ำมา
ใช้ให้อากินนะกว่า
เอาลงมา บาดเอ้ย
กับกับ เอากินก็กินข้าวมันก็ อ่ากินข้าวนะไม่เจอก็
วาสนา อ่าแม่มาป้อนอายป้อนอายโอ้แล้วเอาปากกว้างให้เออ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 บอกแน่
มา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 
บอกแม่วาสนาซ้ำ
เอ้ย จังเลยแต่นเลย
ทำวิตามินอันนี้นะให้มันกินนะมันกินข้าวอยู่เลย
วิตามินอะไรตัวอันเป็นเม็ดนะ
ตัวถือๆกันว่าห่อสองพันกีบนี่ละ
อืม
อันนั้นนะกันให้กินอันนั้นนะบ่กิน
ว่
เอาพี่ลูกเอามาพี่มาพี่มากินข้าวก่อน
เล็บกระสีกไว้เลยครับ
เอาไว้เอาไว้
วานนี่ชนอันชนรถมึงเนี่ย ฉีกเขาเนื้อโคตรเจ็บเลย ก็อยู่
เอาไว้เด้อ
เล็บกระหักเล็บตีนกระหักอีใบว่าไข้ตะคอนหมูหักเนาะว่ะ <laughs> ก็จะ
เบิดเบิดเจอเบิดเจอไอ้น่ะว่าเนาะจึงฮักเบิดสั่งก็ได้
มันชนนั่นประตูรถนะ อันมืออันไปกินข้าวเด้มือกินอยู่ข้าวแพงพาน
มาพี่ลูกมาพี่มากินข้าวก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหียมาเลี้ยงกวดน้ำเห็นไหมมาเลี้ยงกวดน้ำเห็นไหมไว้
อุ้ย เนี่ยเนี่ยมาเลี้ยงตัวนี้ลูก
นี่นี่นี่มาเลี้ยงเห็นไหมนี่นี่มาเลี้ยงเห็นไหม ไว้นี่
อืมอืม อืมอืมพูดพูดพูดถ้าเพิ่นออกมาพูด
มาใส่ตะกร้ามาเออมาใส่ตะกร้าก็ได้มา
อืม
เดี๋ยว
เอ้ยวาสนาเอ้ย
อ่ะเก็บใส่ลูกเก็บใส่
เอา
เก็บใส่
เอาเก็บใส่หน่อยไหม
หันดาเบิดอะฮะ
เก็บใส่หน่อยไหม
อ่ะลูกเอากินข้าวก่อนนะ
อ้ามลูกอ้ามอู้เก่ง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 
ต้มมาสิกินมาสิแม่ก็อยากต้มให้กินอยู่แล้ว
อืม เก่งเก่งเก่ง
ไปซื้อผักปกติมาใส่
มันนั่นเนาะมันหอมเลย
รสใส่ ผักหอมกับปลูกเอง
อืม
ไปแล้ว
อ้ามโอ้เก่ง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 โอ้กินข้าวไปสิมันกับห่วย สิอุ้มบ่ได้พุ่นแล้วบัดนี้
โอ้ไปเก็บเอาแล้วลูกเก็บเอา
<laughs> เป็นหน่วยฮ่าดิเอาไว้ลูกเก็บมาเก็บมาให้อากินแน่
เดี๋ยวให้อายกินเอาไว้ได้ย่อยอยู่บ่
เก็บมาไว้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  เก็บมาให้อากินแน่วิฉันคือกิ่งไปไกล <laughs> กิ่งจนฮอดแจนั่นน่ะไม่ให้อากินแน่กว่านึง
ให้อายไหม
กวดได้กวดได้ให้อานะ ให้อากินดีกว่าอาอยากกินน้ำเด้ ใช่เจาะ
เอาลูกมา
อาอยากกินน้ำเด้โอ้จู โอ้จู อาอยากกินน้ำเด้ กินนะ ให้กินแน่กวดนึงกินนะ
สงสัยลูกกันเบื่อไข่
โอ้ขอบใจขอบใจโอ้ให้เบิดเลยเหรอโอ้ขอบใจขอบใจลูก โอ้อาจะจำสิกินบัดนี้เนาะ อืม จ้ะ อาจ้ะอาจ้ะอา จ้ะ อาปากอาปากกินกินข้าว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 นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย ว้าวว้าวว้าวเอาเอาเปิ้ลเปิ้ลแวะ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  ไป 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 ไป
หมอหมอถามมาพ่อลูกไปหาลิงชองเทือกทุกเอาลิง
ว่าเอาลิงมาฝากว่ะ
ว่า
นี่นี่เอากินข้าวกินข้าวกินข้าว
ชวนปานลิง นี่นี่นี่ลูกนี่มันยังนี่มันยังนี่นี่นี่ โอ
นี่นี่เอาเอาเอาไปไว้ไว้เอาไปไว้ไว้ลูกเอาไปไว้ไว้
้ นี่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 ไปไปไปนี่นี่นี่แม่จอยเห็ด บึนบึนบึนนี่
ลิงมันกอด <laughs> อาถือกระดุมกระนมอยู่มันโดดมาทางหลัง กอดเตียวไว้
อยากกินนะ
โอ้ยอ่ะ ว่า ยังยังสิไปใช้
มาพี่มาพี่มาพี่ ลงไปแล้ว
เนี่ย
มึงแน่มา
มึงไงไอโอ
มาไล่แม่นะ มาไล่ให้แม่นะ
ไอโอเฮ็ดยังน่ะ
มาไล่ให้แม่นะ ไล่มันออกไป
อยากออกเลย
ไม่ไล่ไอ้ออกไปไปเทียบชิรุนไว้
ไม่เป็นไรไอโอไว้
ไล่ออกไป
ไล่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 โอ เออไปชื่ออะไรมานะ ถ้าเบิ่งนะมันให้ค่ะอ๋อมือมืออาค่ะปอง
นั่นมาดิ
มืออาค่ะ อ่ะ ออกมาได้อันอันเห็นได้ปะนี่ อัน อัน นี่จ้อยจ้อยไอ้มือมืออาค่ะอุ้ยอุ้ยออกมาได้
เอาค้อนตีมาตอกให้อาไว้
เอา อามืออาออกมาได้เห็นได้ปะดิช่วยอาเนี่ย ช่วยอาดึง มาปุ้งมาปุ้งไอ้ช่วยอาเนี่ยโอ้ยโอ้ยออกมาได้ออกมาได้ครับปองครับปองครับปองไอ้ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเอาช่วยอานะแม่บัดดิ ช่วยอานะแม่
บังหัวปอกเห็นได้ป่ะ
ช่วยช่วย ปะปะปะจังไหนมืออาค่ะ มือขานี่มันดึงออกมาได้ช่วยอานี่
อะลูกอ่ะอ่ะ
อุ้ยอุ้ยช่วยอาแน่อาปาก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 กว้าง
สงสัยอิ่มนะ
อ่ะอุ้ยช่วยอาแน่ดึงช่วยอาแน่อุ้ยช่วยแน่ ช่วยแน่เจ็บนี่
อะไรวะ
ช่วยแน่
โอ้ยมือแม่จนสั่นแล้วด้วย
พวกนี้จอยพวกนี้จอย
ขาดแต่แท้ว่ะนี่มืออานะ
ช่วยอาแน่ช่วยอาแน่ โอ้ย โอ้ยเป่าให้แน่เจ็บนี่ โอ้ยโอ้ย เอา
อิ่มนะ
โอ้บุกนี่จอยโอ้ ดึงช่วยดึงช่วยแน่ ดึงช่วยอาแน่เจ็บเจ็บ
ป้าป้าอะไรมันคาเลย
นี่มันค้านี่ช่วยอาแน่ชุกออกชุกออก ชุกมือออกให้แน่ ชุกมือออกชุกมือออก ชุกมือออกให้อาแน่มืออาติดไว้นี่ ช่วยด้วย วัฒนาช่วยแน่ ช่วยอาแน่ ช่วยอาแน่เอาไปป้าอาช่วยบ่นะ จะเอามีดบ่
เว้ยแล้วลูกเลือกนะ
อุ้ยมาแล้วแม่ จะเอามาเชียงหมอนะ เว้นเอิ้นอ้ายเชียงหนึ่งได้ เอามายังหนึ่งนั่น
สวยลูกมันดำนะ
อย่ามายังเอามือหนึ่งมาช่วยอาวันนี้ จะจะเอามือหนึ่งมายังไงนี่นะ ฮะ เอามือหนึ่งมาช่วยอาบ่อยนะ ฮะ บ่ เจ้ามายังมือหนึ่ง สุกตุดๆมายังมือหนึ่งนะ ฮะ
เอาให้ชั่วโมงนึง
อ่าโอเคสมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมแห้งซ้ำมันนี้เนาะ คลิปอันยังเฮ้ยหน่อไม้ไหลบอก
แกงไหม
อืม
แกงกันข้างกัน
โอเคเนาะคลิปนี้ก็สะท้อนกันพึ่งด้วยจอย แทกดูฮะแทกใจโตโตดูฮะ
พอดีเยอะ
ชุดเออเออแรงเด้อ หันหน้ามาหันหน้ามา จับเออจับสนะพอดี สีสีมันงามเลย มันเป็นเป็นส่งแต่แบบเป็นชุดอัน อันนั้นนะเขาเรียกชุดอย่างชุดจำบ่
จำ
เออ
แม่นบอกว่า
แมน โอ้ยหูชิบแล้ววะ เดี๋ยวเพิ่น ลองดูฮะ
แล้วก็งามเลย
พุดพุดไม่จอยใช่เลยไม่จอยใช้ชุดเลย
ไปเที่ยวกันเด้อแม่จอยไปเที่ยวกันเด้อ
ไม่จอยใช้ชุดเลยฮะ
จอยไปเที่ยวกันเด้อ
ทั้งทั้งนี่มันเห็ดไว้คือกระโปรงเนาะ อ๋อพวกนี้ไม่จอยใช้ชุดงาม
เอ้ยไปเที่ยวกัน
อ๋อพุ่น รถชิบขึ้นมานี่
เที่ยวกัน
นั่นไม่จอยไปเที่ยวเลย
เที่ยวกันเด้อ
นั่นอ้ามือมือค่ะ เออมือค่ะเจ็บเลย เจ็บเลย
มาไปเที่ยวก็กัน
ยัง
มันค่าเสื้อผ้ามันลงยางมันได้
อ้าเพิ่นดึงออกจนชันเออถ้าเฮาอันนั้นแหละอันมันมันอันนั้นนะกะพอดีงามมื้อนี้มีจอยสิไปเที่ยวนะ
เที่ยวกันเด้อ
เอ้า เอ้ามีจอยสิไปเที่ยวป้าเพิ่นน่ะ
เที่ยวกันเด้อ
นั่น
ไปบ่
นั่น ให้ไปบ่
เสียหน้าห้างก็
ให้ไปบ่ บ่ให้ไป มือข้าอีกเลย <laughs> ดึงช่อยนะ ดึงช่อยอ่านนี่ ดึงออก
ใช่ปะอะไร
ดึงออก
ดึงไปไม่ยังดึงโลกกัน
ดึงดึงออกดึงออก ตัว <laughs> ไปแล้วสบายบายวัดสบายดีก่อนบายบายเด้อสบายดี
สบายดี
เด้อโอ้ดีโอ้
จ้ะ ดี
ยช่างดี